สวัสดีค่ะ นกยูง กรกนก ปรเมศธานุวัฒน์ค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ กำลังศึกษาอยู่คณะเทคโนโลยีและการพัฒนาชุมชนสาขาสัตวศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุงค่ะ ความฝันหรือแรงบันดาลใจที่มาประกวดเวทีนี้ก็คงจะเป็นความฝันของเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งค่ะ ที่อยากไปยืนบนเวที Miss Universe Thailand สักครั้ง อยากเป็นใบเบิกทางเล็กๆสำหรับเด็กต่างจังหวัดที่รักในการประกวด แต่คิดว่าตัวเองไม่มีความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการพูด การเดิน ทางด้านภาษา นกยูงก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ที่นกยูงไม่เก่งทางด้านภาษา แต่นกยูงเชื่อว่าถ้านกยูงตั้งใจทำอะไร นกยูงสามารถเรียนรู้มันได้ค่ะ และนกยูงไม่เคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร เพราะทุกคนมีข้อดีข้อเสียเป็นของตัวเอง และเก่งในแบบของตัวเอง Power of Passion ของนกยูงคงจะเป็นความรักค่ะ ความรักที่นกยูงได้จากครอบครัว ความรักที่นกยูงได้จากคนรอบข้าง ความรักที่นกยูงได้จากเพื่อนๆ และที่สำคัญเลยคือ ความรักที่นกยูงได้จากทีมของนกยูงค่ะ ทุกคนรักนกยูงแล้วก็ให้โอกาสนกยูง วันนี้นกยูงเลยให้โอกาสตัวเองค่ะ ในการมาสมัคร Miss Universe Thailand สังคมจะน่าอยู่ขึ้นมากเลยค่ะ ถ้าเราใช้ความรักในการดำเนินชีวิต เพราะความรักเป็นบ่อเกิดอะไรหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความเมตตา ความเอื้อเฟื้อ ความเผื่อแผ่ นกยูงว่าเวลาเราทำอะไรด้วยความตั้งใจอะค่ะ ด้วยความรัก ไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไงอะค่ะ เรารักที่จะทำ เราตั้งใจที่จะทำ เราจะภูมิใจ แล้วก็ดีใจ และเชื่อเหลือเกินค่ะว่าเวทีประกวด Miss Universe Thailand ให้โอกาสทุกคนที่ตั้งใจ และมีความรักในการประกวด